สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้มีแนวสิให้เบิ่งเนาะโอ้มื้อนี้หน้าบ่แต่งนะจ๊ะบ่ได้แต่งหน้าแต่งตามมื้อนี้มีแนวสิให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้ ดูนี่นะคะทุกคน ได้กินหมากม่วงแล้ว พี่น้อง ไปออกกำลังกายอึดฮ่าพี่น้อง ออกกำลังกาย ไปเจอหมากม่วงเข้าเจ้า ได้หมากม่วงเข้าเจ้าสิมาลักกินหมากม่วงฮ่าฮ่าเอาเปลือกออกก่อน เป็นบักม่วงมันน่ะ This is mango I stole from someone that not my house that is somehow from the soldier army he are the big boss for the soldier army I take take his mango พี่น้องมาแกะกินบักม่วงฮ่าบักม่วงมัน ใส่มือแกะเลยนะพี่น้องมะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวย Happy Life by Rainbow ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้ะไผมักไผชื่นชอบ คลิปขโมยมะม่วง อย่าหาเห็ดเลยจ้ะเพิ่งสอนเขาเจ้าไปคลิปว่างหันว่าอย่าไปหาลักเล็กขโมยหน่อยมันสิติดคุกว่าติเจ้าของมาลักบักม่วงเขาเจ้าบัดทีนี้โอ้พี่น้องสิสอนไผใดเนาะเจ้าของยังเฮ็ด นี่ล่ะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ายิ่งกว่าคำสอน สอนเขาว่าอย่าทำผิดนะคะ อย่าลักเล็กขโมยน้อยนะคะ อย่าไปทำร้ายคนอื่นเด้อว่าติมันสิติดคุก ติดคุกแล้วบ่มีอิสรภาพเจ้าของมานั่งลักบักม่วง ได้แล้วบักม่วง อืมอืมอ๋อ very sweet หวานหวานบักม่วงมันก้นซ้อนพี่น้อง มันก้นซ้อนมันสุกคาต้น นั่งกินอยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง นั่งกินอยู่ข้างถนน อือหือหวานมาก ชีวิตอิสระบ้านเฮาพี่น้อง สำบายดี อยากกินหยังก็ได้กิน มีให้อยู่ให้กินซุแนว อยู่บ้านเฮามันดีหม่องบ่อึดแนวอยู่แนวกิน บักมงบักม่วงหมากหยังสิ ถึงหน้ามันเนาะหลายแฮง สำบายมีแต่พี่แต่น้องกัน ไปไสมาไสก็เอิ้นใส่กัน ม่วนดี อือ หวานหวาน Mango It's very sweet. มันดี อืม อืม ยุงกัดก้น นั่งกินเยอะนะ ข้างๆมีแต่ป่าพี่น้องใช่เบิ่ง ข้างๆนี่เป็นป่าเลยพี่น้อง แต่ว่าบ้านจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นฝั่งบ้านคน อันนี้เป็นป่า นี่คือหน้าสดนะคะ นี่คือหน้าจริง นี่แหละค่ะเหตุผลเป็นอย่างผู้หญิงทำไมถึงชอบถ่ายรูปแล้วใส่ฟิลเตอร์ ทำไมผู้หญิงต้องทำคลิปวิดีโอ ออกนอกบ้านต้องต้องแต่งหน้า เพราะว่า ผู้ใดเกิดมาก็อยากงามเนาะพี่น้องบ่มีไผอยากผู้ร้ายดอก เกิดมาก็อยากให้ผัวเจ้าของเห็นงามๆย่างออกบ้านให้แต่งเลยจ้ะแต่งเลิศๆแต่งงามๆเลยย่างออกนอกบ้านให้ผัวน้ำลายหกเลย บ่ได้แต่งเพื่อผู้อื่นดอก แต่งหน้าแต่งตาเฮ็ดความงามเสริมเพื่อเจ้าของนั่นล่ะเจ้าของงามเจ้าของก็มีความสุข ผู้อื่นมามักผู้อื่นมาชอบถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ เพราะฉะนั้น เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ นี่คือ หน้าสดน้องเล่นโบนะคะ อืม อืม แซ่บกินจนเบิด กินจนเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง สิไปวิ่งออกกำลังกายต่อบาดให้นี่ แต่ว่าสิไปล้างมือก่อน ขอบคุณที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ ช่อง Happy Life by Rainbow เนาะ ฝากเป็นกำลังใจในด้วยจ้ะเฮ็ดคลิปผิดพลาดเว้าบ่ม่วนอันใดประการใดขอโทษขออภัยด้วย ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เม้นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรุ้งจะไปตอบคอมเมนต์นะ แต่ถ้ารุ้งตอบช้าก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าบางทีทำนู่นทำนี่ไปธุระตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่ได้ตอบตลอดเวลาเนาะ มันก็มีช้าบ้างนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าฝากเม้นไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะตามกลับบ้านทุกคนเลย บ๊ายบาย